แล้วคุณพ่อมีความเชื่ออะไรเหรอคะทำไมถึงได้มีแต่คนเอาของเอาเทพเอาอะไรมาให้คุณพ่ออยู่ตลอดเลย
คือคุณพ่อไม่ได้มีความเชื่ออะไร เขาเป็นคนต่อต้านเรื่องพวกนี้มาโดยตลอด แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านเคยได้รับขันขันเก้ามาบูชา หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเริ่มเข้ามาหา แล้วก็เริ่มนำของแบบว่าเป็นของบูชาพวกของเวทพวกอะไรเงี้ยมาให้คุณพ่อบูชาอยู่ตลอด ก่อนหน้านี้ก็คือของที่รับมาก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่พอมีลุงคนนึงเนี่ยขอมาอยู่ที่บ้าน คือนับถือกันเหมือนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อก็ให้มาอาศัยอยู่ที่บ้าน สักชั่วประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่มเอาของเนี่ยมาให้คุณพ่อบูชา
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยที่บ้านก็เริ่มที่จะมีปัญหาจากที่ลูกสี่คนอยู่ในบ้านเดียวกันก็อยู่กันไม่ได้
โอ
ไม่ได้ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันแต่ไม่สามารถเจอกันหรือพูดคุยกันได้ก็คือไม่เจอกันมาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
้ มันไม่ควรจะใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับของเลยนะงั้นเดี๋ยวให้พี่ๆดูกันก่อนค่ะว่าของที่มีคนเอามาให้คุณพ่อบูชาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
อู้ จริงๆก็ดูเหมือนเป็นพระเนาะ
มันก็เป็นเหมือนกับเป็นพระพุทธรูปปกติไหมครับ
อุ้ยเริ่มมีกุมารแล้วค่ะมีเศียรด้วยพ่อแก่ใช่ไหมคะ
นี่คือของทั้งหมดที่คุณลุงท่านนั้นเอามาให้ใช่ไหมครับ
โอ
คือจากหลายๆคน้เอามาให้ค่ะ
อุ้ยหลายศาสตร์เลยนะเนี่ย
หมายถึงทยอยทยอยมาให้เรื่อยๆอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันหมดนี้เลย
ทำไมเขาต้องเอามาให้คุณพ่อเราอะครับ
คนที่เอามาให้ค่ะเขาก็บอกว่าเขาเหมือนเคารพนับถือพ่ออะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้
ก็อยากจะให้มีของดีๆบูชาแล้วพ่อก็คือไม่เคยปฏิเสธใครก็รับ
คนที่ให้นี่คือกี่คนเหรอคะ
หลายๆคนค่ะ
อ๋อพอหลายคนก็เลยมาหลายๆศาสตร์เลยแต่ว่าทีนี้เรื่องแปลกๆมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าอยู่ดีมีลุงคนนึงเนี่ยทักว่าให้คุณพ่อต้องรับขัน
มีหลายๆคน
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่รับจะตาย
ใช่ค่ะคุณพ่อก็คือไปทำงานแล้วเกิดเอ่อหน้ามืดล้มลงไปอยู่ๆที่ทำงานนะคะก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นเนี่ยก็มีลุงที่เป็นรุ่นพี่อยู่ที่ทำงานมาหาพ่อแล้วก็บอกว่าให้พ่อรับขันเก้าซะหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็เตรียมขันมาแล้วอะค่ะเป็นขันที่เป็นขันเก้ามีดอกมงดอกไม้อยู่ในขันเลย
อืม ถือมาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็คือมาเยี่ยมเสร็จแล้วก็เอามือพ่อจับที่ขันแล้วพ่อก็สิ้นเลย
ฮะ
หลังจากนั้นก็คือที่โรงพยาบาลเนี่ยจะฉีดยาแต่ว่าน้องสาวเนี่ยที่เขาเป็นเสมียนน่ะเขาก็บอกว่ายังไม่ให้ฉีดนะเพราะว่าคุณแม่ยังไม่ทราบเรื่องหลังจากนั้นก็คือเอามาไว้ที่วัดแล้วลุงคนนี้ตามมาที่วัดแล้วก็บอกว่าให้คุณแม่ไปเอาร่างคุณพ่อกลับมา
กลับมาไว้ที่ไหนคะ
เอามาไว้ที่บ้านค่ะ
เออ
หลังจากนั้นก็คือให้คุณแม่ไปอาบน้ำนุ่งขาวห่มขาว แล้วก็ให้คุณแม่จับขันเก้าอันนั้น
อันเดียวกัน
ใช่ค่ะ
จับปั๊บแล้วพ่อตายเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะก็คือให้แม่จับพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็คือคุณพ่อก็ฟื้นขึ้นมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกำลังตกใจว่า
ตายแล้วฟื้น
คุณพ่อเสียชีวิตจากโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
พอเอาไปไว้ที่วัดลุงคนนี้บอกให้แม่
เอากลับมา
นุ่งขาวห่มขาวเอากลับมาแล้วมาจับขันนี้แล้วพ่อจะฟื้น
เขาบอกว่าให้คุณแม่ช่วยรับขันก็คือเหมือนรับเป็นสามีภรรยากันเนี่ยค่ะก็คือเหมือน
เหมือนคนคนเดียวกัน
ใช่ค่ะก็ให้คุณแม่รับแทนคุณพ่อค่ะ
อ๋อ
เออ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่คุณพ่อเสียชีวิตไปวัดเอากลับมาบ้านแล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ยนานเท่าไหร่คะ
อืม
ก็หลายชั่วโมงอะค่ะ
อุ้ย
พอฟื้นขึ้นมาปั๊บอาการเป็นยังไงคะ
ก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าปกติเราก็เป็นคนที่คุยรู้เรื่องใช่ไหมคะแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยอาจจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนสติไม่ไม่สมประกอบสักเท่าไหร่คุณแม่ก็พาไปรักษาจนจนกระทั่งดีขึ้นแล้วก็หายหลังจากนั้นท่านก็เริ่ม
ค่ะ หายด้วยเหรอคะ
ค่ะ
โอ
แล้วก็เริ่มลงทรงคุณพ่อก็ลงทรงมาตั้งกับบัดนั้น
้
เป็นร่างทรง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋
เป็นร่างทรงของ
เป็นร่างทรง
อ
พระองค์อะไรฮะ
เป็นพ่อปู่นารายณ์ค่ะ
ก็ตามความเชื่อก็ปู่ฤาษีนารอดนารายณ์ไปเนี่ย
แล้วลงมาปั๊บนี่ช่วยคนอะไรยังไงบ้างอะ
ก็คือคุณพ่อจะช่วยโดยการแบบว่านวดรักษาแต่ว่าไม่เคยเรียก อะไรนะคะก็คือขอแค่ดอกไม้ธูปเทียน
ค่ะแล้วตอนนี้คุณพ่อยังทำอยู่ไหมคะ
ไม่ได้ลงมานานมากแล้วด้วยด้วยความที่ว่า ท่านอายุเยอะแล้วแล้วก็อุบัติเหตุบ่อยค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน อย่าบอกว่าคนข้างหลังนั่นคือพ่อคุณ
ใช
ใช่
เฮ้ย
่
เมื่อกี้ผมพูดเลย
เออ
ผมถ้ากล้องเห็นนะผมจะเชงเง้อมองอยู่สองสามรอบอย่างเนี้ยเพราะมันก็เป็นผี
เฮ้ย เฮ้ยถามคุณพ่อหน่อยคุณพ่อคะ
ครับ
รู้สึกอะไรไหม
ไม่เป็นไร
อยู่บ้านก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยปกติเลย
ครับ
เคยเห็นเคยแว่วอะไรมีบ้างไหม
ไม่มีครับเดี๋ยวนี้ไม่เคยมีครับ
แล้วเหตุการณ์ที่ลูกสาวพูดว่าคุณพ่อเคยเสียชีวิตแล้วจริงไหมฮะ
จริงครับ
ตอนตายไปแล้วอ่ะเราได้ไปไหนไหมในความรู้สึกหรือมันเหมือนหรือมันแค่หลับ
เออในความในในจิตสำนึกเราอะฮะ
เออ
ผมฟื้นขึ้นมาก็แบบว่า อยู่ที่หน้าหิ้งปู่แล้ว
แล้วแล้วตอนที่หลับไปแล้วจ้ะพ่อ
ไม่รู้สึกตัวครับ
โอ้อะทีนี้มาถึงของที่ตัวคุณนานาเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งนี้แหละพี่ๆคือเอาอะไรเข้ามามากมายเรื่องมันก็ยังไม่ได้เกิดเยอะแต่พอเอาสิ่งนี้เข้ามาในบ้านปั๊บสิ่งนั้นเปลี่ยนไปเลยของที่เอาเข้ามาบ้านคืออะไรคะ
ศิวลึงค่ะ ที่เป็นแท่งสีดำๆ
อ๋อนี่
พราหมณ์เขาจะใช้น้ำลด
โอ้แท่งนี้น้องเคยเห็น แล้วเขาเอามาให้ทำไมอ่ะ
เออแล้วทำ แล้วทำไมเออ
เออก็เอามาให้ทำไมอะครับ
เออ
เขานับถือคุณพ่อค่ะก็เอามาให้หลายอย่างมากเลยมีกุมารมีเสือคาบดาบมีศิวลึงตั้งแต่ลุงคนนี้เข้ามา เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพี่เริ่มแบบมองหน้าเราเหมือนเกลียดเราทุกคนเริ่มแบบเหมือน
อืม
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองธรรมดารักกันก็เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองทะเลาะกันเกลียดกันไปธรรมดาเบอร์สองกับเบอร์สามก็คือรักกันก็เกลียดกัน
ค่ะ
อื
ทะเลาะกันไป
ม
หนูเบอร์สี่ใช่ไหมคะธรรมดาก็คือจะคุยกับเบอร์สองได้กลายเป็นว่าทะเลาะกับเบอร์สองมาน่าจะร่วมยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะไม่เคยเจอกัน
อืม แล้วลุงคนที่เอามาให้ตอนนี้ยังอยู่ไหมหรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว
เออ
ไม่ทราบครับตอนนี้เขา ห่างไกลจากผม
โอ
แล้วถ้าเขาต้องเอาของมาให้คุณพ่อด้วยอะครับคือเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอ
้
ผมรู้จักกับเขาครับรู้จักกันธรรมดานี่เนี่ย
นี่ต้องถามว่าแล้วตัวคุณนานาเองอะถ้าในความคิดของคุณนะคุณคิดว่าเรื่องแปลกๆที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
คิดว่ามันต้องมีพลังงานไม่ดีอยู่ในบ้านเรา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นปัญหาที่สุดของบ้านคือ
ของที่ลุงให้มานี่แหละค่ะ
ค่ะ
ตัวบ้านก็ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ค่ะอยู่ตรงกับท่อระบายน้ำทั้งหมดที่เป็นน้ำทิ้งมองขึ้นไปข้างบนก็คือเมรุเผาศพ
อุ้ย
โอ้โห
ปล่องจะอยู่ตรงกับประตูบ้านเป๊ะเลยค่ะ
อ้อ โอ
ทุกอย่างจะลงมาตรงห้น้าบ้าน
อันนี้เกี่ยวกันไหมพี่
มีผล
มีไหม
มีผลพี่แก้วเงาอ่ะอีกจะสำคัญกว่าเงาเมนเผาศพเนี่ยมาถึง
เหรอ ทอดลงมา
ถ้าถึงบ้านเราก็ซวยพี่แก้ว
เฮ้ย
ผมเข้าใจความรู้สึกคุณนะและสิ่งที่ผมเห็นนะผมเห็นพ่อคุณเป็นผีจริงๆและปัจจุบันเนี่ยหนูกับคุณพ่อก็ยังอยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหม
คุณพ่ออยู่กับคุณแม่ค่ะ
แต่เราไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ค่ะ
แล้วอย่างอันเนี้ยเบื้องต้นเอายังไงก่อนดีพี่
มันต้องลงพื้นที่อย่างเดียว